ความคืบหน้าล่าสุดผบ.ตร.เผยผลพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จลุงพลป้าแต๋นพ่อแม่น้องชมพู่เสร็จแล้วทั้งส่วนของกราฟและการแปลผลไม่เป็นทางการแต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลความคืบหน้าล่าสุด 25 มกราคมพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยเชิญคนใกล้ชิดอย่างพ่อแม่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนางสมพรหลับโพหรือป้าแต๋นมาเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อหาข้อเท็จจริงในคดีว่า สำหรับผลการพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จซึ่งได้สอบปากคำลุงพลป้าแต๋นและคนในครอบครัวน้องชมพู่รวมถึงชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารขณะนี้ผลออกมาแล้วทั้งส่วนของกราฟและการแปลผลไม่เป็นทางการ หลังจากนี้จะเป็นเรื่องทางธุรการเพื่อนำไปรวมกับพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แต่ในส่วนของรายละเอียดการแปลผลเครื่องจับเท็จนั้นยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลหากมีความคืบหน้าจะแถลงให้ทราบอย่างเป็นทางการซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายได้ให้ความสนใจนะครับมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าอุตส่าห์เข้าไปอ่านผลออกแล้วแต่ไม่เปิดเผย ถัดมานะครับบอกว่าผลออกแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยก็ต้องรอกันอีกต่อไปนะครับเฮ้ออุตส่าห์เข้ามาอ่านถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยถัดมานะครับบอกว่าจะจับใครก็จับเธอค่ะขอให้เป็นตัวจริงอย่าผิดตัวขอให้หลักฐานชัดๆเชื่อท่านค่ะเพราะท่านนั้นคงไม่จับสุ่มสี่สุ่มห้าถัดมานะครับบอกว่าทุกวันนี้เห็นได้ว่าตำรวจทำงานลำบากเพราะ ยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กระทำผิดและยังไม่มีการจับกุมหรือออกหมายจับบุคคลใดก็มีการจ้างทนายเข้ามาเตรียมแก้คดีแล้วซึ่งการ เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ในวงการกฎหมายไทยนั้นนับได้ว่าแทบไม่ปรากฏขึ้นมาก่อน จนต้องติดตามดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป กับแต่ละฝ่ายและผู้ที่เกี่ยวข้องครับ ถัดมานะครับบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ถัดมานะครับบอกว่าจะให้รอลุ้นอะไรกันนักหนาครับ แค่ออกมาบอกว่าใครเป็นคนฆ่าหรือน้องเสียชีวิตเองมันยากขนาดที่ต้อง ให้ลุงมาเต้นโชว์เลยเหรอครับถัดมานะครับบอกว่ามาอ่านเม้นก่อนเลยถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆเครื่องจับเท็จหาคนผิดให้เจอนะเครื่องจับเท็จถัดมานะครับบอกว่าจับสักทีเถอะค่ะท่านถัดมานะครับบอกว่า ป้อมกราบละจับสักทีเถอะถัดมานะครับบอกว่าเครื่องจับเท็จน้ำหนักไม่มากพอ ภาค 2กำลังเริ่มติดตามตอนต่อไปให้ภาคเสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรถัดมานะครับบอกว่า แค่เลือกรูปมาลงก็รู้ละว่าเอียงฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าผม FC ลุงครับขอเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับสู้ๆรักและคิดถึงเสมอครับ เลิฟลุงทักษิณถัดมานะครับบอกว่าลุ้นจนเบื่อละ ถัดมานะครับบอกว่าถ้าได้ผลยังไงน่ะให้บักป้อมบักตูบเข้าเครื่องด้วยนะครับฮ่าฮ่าฮ่า7 ปียังด้านอยู่ได้ถัดมานะครับบอกว่ารอไปอีกชาติหน้าน่ะตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หมายเรียกถึงบ้านเจ้าแม่โสระพีแผลงฤทธิ์ลุงพลเจอหมายเรียกคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ลุงพลเจอหมายเรียกคดีครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังท่อนไม้ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีที่ศาลข้างบ้านกลายเป็นไม้มะค่าแต้จากกรณีที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเดินทางมาที่ศาลข้างบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเพื่อเข้าตรวจสอบท่อนไม้ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีหลังจากคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ร้องเรียนให้เข้าตรวจสอบท่อนไม้ดังกล่าวเมื่อวันที่ 18 มกราคม 64 ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันว่าไม่ใช่ตะเคียนทองแท้จริงแล้วมันคือไม้มะค่าแต้นั้น ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมได้นำหมายเรียกคดีการครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบ.ป่าสงวนปีพุทธศักราช 2484 ส่งให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหา ในช่วงเช้าวันที่ 25 มกราคม 64 โดยภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า พอมีคนทักว่าผู้ร้ายผมยาวไปโกนหัวโกนคิ้วพอมีคนทักว่าผู้ร้ายสวมหมวกคาวบอยถอดหมวกไม่ใส่อีกเลย ปักธูปกลับหัวตอนสาบานกินถ่าน ยืนยันตนไม่ผิดคดีชมพู่รีบจ้างทนายค่าตัวเป็นล้านวงเล็บลงทุนหนัก คนถัดมานะครับบอกว่า ก็มั่นหน้ามั่นตาในความคิดตัวขนาดนั้นน่ะ จะมองเห็นว่าสิ่งที่ทำมันผิดได้ยังไงทั้งเรื่องไม้เรื่องสร้างพญานาคขนาดทำร้ายนักข่าวหลักฐานมีให้คนเห็นทั้งประเทศยังแถไปว่าแค่หยอก เชื่ออะไรได้ล่ะกับคำพูดของคนคนนี้คนธรรมนะครับบอกว่า หลังจบปิดคดีใครรักลุงเชียร์ลุงก็ฝากหลานไปให้ลุงเลี้ยงสัก 2-3 เดือนเผื่อวันไหนจะได้มีพิธีตัดเหล็กไหลให้หมู่บ้าน คนธรรมนะครับบอกว่า สิ่งที่นายพลทำน่ะไม่ว่าอะไรเขารู้หมดผิดถูกน่ะ ถ้าถูกจับได้ยามใดเขาก็จะออกมาแถแถแถไปแบบน้ำขุ่นๆ ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อก่อนคนสงสาร เดี๋ยวนี้นะคนเกลียดและไม่ได้เกลียดกันแค่คนสองคนนี่เกลียดค่อนประเทศวงเล็บสังเกตดูดีๆนะแม่ชมพู่น่ะหน้าตาสดใสขึ้นแต่ หันมาหาบักจุดๆๆกับอีจุดๆๆอะนะหน้านี่หมองคล้ำอย่างกับจุดๆๆคนถัดมานะครับบอกว่าถ้าลุงเป็นคนดีจริงคนทั่วประเทศคงไม่โจมตีเกลียดลุงได้ถึงขนาดนี้หรอกฝากไว้ให้คิดนะคนในกะลา ถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้ทั้งผัวทั้งเมียนะถัดมานะครับบอกว่า คนที่คิดมากที่สุดตอนนี้น่ะคือคงจะเป็นช่างทำพญานาคอะไรนะถัดมานะครับบอกว่า นิสัยลุงแย่สุดถัดมานะครับบอกว่า ทุกวันนี้น่ะทำงานทำการอะไรเหรอนอกจากรอรับเงินบริจาค คนลวงโลกคนแบบนี้น่ะมันต้องไปอยู่ในคุกนะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เรียกลุงพลญาติสอบอีกตำรวจบุกขึ้นเขาพิสูจน์ลายนิ้วมือบนกล่องนมแกะรอยว่าใครเส้นชมพู่จ่อเรียกสอบ 24 มกราคมทีมข่าว AMARIN TV ได้ประสานข้อมูลจากตำรวจภูธรมุกดาหาร หลังจัดส่งชุดสืบสวนและป่าไม้ลงพื้นที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟซึ่งตำรวจได้ขึ้นไปเพื่อเก็บของเซ่นไหว้ด้านบนภูเขาจุดที่พบศพน้องชมพู่ โดยจะนำไปตรวจอย่างละเอียดเกี่ยวกับที่มาของของเซ่นไหว้ดังกล่าวเพื่อเชื่อมโยงตัวบุคคล เพื่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่และทราบข้อมูลว่าในวันที่ 25 มกราคม 64 เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมที่จะเรียกคนในครอบครัวบางส่วนไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับของเซ่นไหว้ดังกล่าวแต่ยังไม่ระบุบุคคลสถานที่และเวลา ทีมข่าวจึงได้เดินทางไปพูดคุยกับตาชาญหลาโพตาของน้องชมพู่บอกว่าเรื่องกรณีของเซ่นไหว้ที่เจอบนจุดพบศพน้องชมพู่ลักษณะเหมือนเพิ่งจะนำไปวางไว้ให้ไม่นานนี้ตนยังไม่ทราบเพราะตนไม่รู้มาก่อนว่าหลังจากที่หลานตายแล้วมีใครขึ้นไปบ้างโดยหลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิตคนในครอบครัวเท่าที่รู้ก็ไม่มีใครขึ้นไป ทั้งนี้ตนยืนยันว่ายายสมควรน้าแต่และน้าฝน ไม่มีใครได้ขึ้นไปแต่ตนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแม่น้องชมพู่นั้นได้ขึ้นไปหรือไม่เพราะไม่ได้มีการสอบถามและคนในครอบครัวส่วนใหญ่เท่าที่ทราบก็จะนำของไหว้นั้นไปถวายหรือวางเอาไว้บริเวณที่กระดูกที่วัดภูผาแอก ไม่รู้ว่ามีใครขึ้นข้างบนหรือไม่ แต่กรณีที่ตำรวจสงสัยว่าคนที่นำของขึ้นไปเซ่นไหว้น้องชมพู่อาจจะเป็นคนที่รู้จักกับน้องชมพู่ตนไม่รู้ว่าใครเอาไปวางไว้แต่เท่าที่ดูจากของเซ่นไหว้จะเป็นนมเปรี้ยวที่หลานสาวชอบประกอบกับส้มน้องชมพู่ก็ชอบกินเหมือนกันดังนั้นจึงไม่รู้ว่าคนที่นำของไปวางจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือเป็นใครแต่เชื่อว่าอาจจะรู้ว่าน้องชมพู่นั้นชอบอะไรบ้างดังนั้นหากเป็นไปได้ก็เอาไปทำบุญที่วัดจะดีกว่าเพราะเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้อยู่บนบริเวณจุดดังกล่าวคงไปสู่สุคติแล้ว ขณะเดียวกันตำรวจยังได้มีการเก็บของเซ่นไหว้เพื่อตรวจสอบรอยนิ้วมือหาบุคคลที่นำไปวางเอาไว้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลในคดีนั้นตาชาญบอกว่าถือเป็นเรื่องที่ดีจะได้รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปวางและมีเหตุผลอะไรต้องเอาไปวางเพราะพื้นที่เขาภูเหล็กไฟค่อนข้างสูง ถ้าไม่มีความจำเป็นมีเหตุผลอะไรต้องขึ้นไปถึงจุดดังกล่าวแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวตนก็จะสอบถามว่าเอาขึ้นไปวางทำไม ทำไมไม่ไปทำบุญที่วัดแทนแต่ถ้าเป็นคนนอกก็อาจจะต้องสงสัยว่าทำไมมีเหตุผลอะไรถึงนำไปวางไว้ให้น้องชมพู่ ขณะเดียวกันทีมข่าวยังได้เดินทางย้อนกลับไปที่วัดภูผาแอกซึ่งเป็นที่บรรจุอัฐิของน้องชมพู่โดยเข้าไปสำรวจของเซ่นไหว้ที่ครอบครัวนำมาวางไว้ให้น้องพบว่า มีเสื้อผ้าแขวนเอาไว้2ชุดตุ๊กตา4ตัวน้ำแดง1ขวดขนม2ชิ้นนมเปรี้ยวสีส้ม2กล่องนมเปรี้ยวรสผลไม้รวม2กล่องโออิชิสีม่วง1กล่องซึ่งถ้าเทียบกับของเซ่นไหว้เจอบนเขาตรงกันเพียงแค่1อย่างคือนมเปรี้ยวรสผลไม้รวมสีเขียว